คลิปนี้นะคะมาฟังกระแสเกี่ยวกับเพลง BORN AGAIN ของน้องลิซ่านะคะ ครูพี่แอนนะคะ ได้ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับคำโปรยที่น้องลิซ่าอธิบายไว้นะคะ ก่อนที่เพลงจะเริ่มครูพี่แอนบอกว่าขอบคุณน้องลิซ่าที่ทำเพลงสนับสนุนผู้หญิงให้มีความมั่นใจออกมานะคะ ตั้งแต่ New Woman มาจนถึง BORN AGAIN ถึงเพลงนี้จะมีความแซ่บซี้ดแต่ก็ยังมีท่อนที่ cheer up ให้ผู้หญิงมั่นใจในตัวเองอยู่ดีค่ะ พี่แอนชอบตรงนี้ของน้องมากจะมีอะไรดีไปกว่าเราได้รับกำลังใจ จากเพื่อนผู้หญิงพลังหญิงอีกค่ะใครที่อยากฟังคำแปลเต็มๆเจอกันเย็นนี้นะคะ แม่กำลังเร่ง editor ตัดเต็มที่เลยบอกเลยว่าคำแปลเพลงนี้แซ่บกว่าพริกทั้งสวนอีกค่ะ ซึ่งครูก็โปรยมาว่ามันหมายถึงการเปลี่ยนแปลง เป็นผู้หญิงคนใหม่ New Woman นะคะ ที่ให้คุณค่ากับอิสระในการได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลนะคะ Perfect English กับครูพี่แอน อย่างพี่ท่านนี้นะคะ แม่จีนก็คือคนนี้เนี่ยเม้นเวอร์มากนะคะ พี่เขาบอกว่าฉันเป็นคนแรกในหมู่บ้านที่ฟังเพลง BORN AGAIN คนส่วนใหญ่ในหมู่บ้านไม่ฟังเพลง พวกเขาฟังเพลงกันไม่เกิน 5 วินาทีหลังจากที่พวกเขาได้ยินว่าฉันฟังเพลง BORN AGAIN พวกเขาตกใจมากค่ะ อ่ะจึงค่ะ ใครที่ไม่อยากฟังเพลงนะคะ ก็ลอง BORN AGAIN ของน้องลิซ่านะคะ แล้วจะรู้สึกว่าจึ้งจริง ๆ และตอนนี้นะคะก็เริ่มเลยค่ะ อย่างพี่ๆ Powerpuff Gay นะคะเพื่อนๆล่าสุดมีการ cover น้องๆแล้วหนึ่งโดยการเดินจริตและลิสาเรโดจาแคทค่ะ แล้วก็บอกว่าเมื่อดู MV ล่าสุดของลิซ่าจบ ก็จะกลายเป็นแบบนี้กันทั่วหน้าใช่ไหมคะ น่ารักมากเลยต่อมาค่ะ อันนี้ขออนุญาตเมาส์มอยนะคะ เป็น react จากเพจจอกๆแล้วกันนะ แอดว่าเพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินนะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวแอดพาเพื่อนๆนะมาส่องคอมเมนต์นิดนึงนะคะ บางคนบอกว่าเพลง 4 นาทีแต่รู้สึกเหมือน 2 นาที บางคนก็บอกว่า MV ดูแล้วค่อยสมกับ feat หน่อย ไม่ใช่เอามาตัดต่อเต้นข้างๆกันลอยๆเหมือนตอนอยู่ค่ายเก่าเสียดายมากอันนั้น บางคนก็บอกว่าเพลงส่งคนคนส่งเพลงเดิดแล้วก็บางคนบอกว่าแซ่บมากๆค่ะ บางคนบอกว่า masterpiece ของลิซ่าแหละเพลงนี้นะคะ ติดหูสัสๆสมเมอร์เตอร์เพลงมีความเป็นตัวแม่สูงมากนะคะ ทั้ง sound ทั้งดนตรี ผู้ชายผู้หญิงเขาไม่ค่อยฟังกันนะแนวนี้ เหมือนทำมาเพื่อตัวแม่เพื่อกระเทยโดยเฉพาะค่ะ บางคนบอกว่าเพลงดีมากเปิดวนไปทั้งวันเลย บางคนบอกว่าเจอแรปไปจึ้งสุด บางคนบอกว่ารอบนี้ฟอร์มมาดีจริง บางคนบอกว่าฟังแล้วรู้สึกอิ่มเต็มเพราะไม่มีช่วงไหนพักเลย บางคนบอกว่าดีจริง แต่คิดว่าเรน่าจะผ่อนนี่ว่าเรชายได้มากกว่านี้อีกอยากให้เรชายเยอะๆ บางคนบอกว่าดี feat แบบ feat อะไม่ได้นั่งรอว่าจะร้องเมื่อไรดีทั้งเพลงลงตัวสุดๆอะบางคนบอกว่าชอบเพลงมากแซ่บมากค่ะเลิศมากทั้งเพลงทั้ง MV บางคนบอกว่ากูจะเกิดอีกครั้งและเกิดครั้งนี้เป็นตัวแม่ชอบอะมีคนแปลแบบไทยๆมาสะใจดี ซึ่งเพจจอกๆนะคะเขาได้แปลเขาบอกว่า BORN AGAIN เกิดแต่กับกูวนไป MV สวยจึ้งเพลงเพราะติดหูและเนื้อเพลงก็แซ่บกินใจสุดๆเพราะเป็นเพลงที่ว่าผู้ชายที่นิสัยชายแท้สุดๆถ้ามาเชื่อฉันเนี่ยฉันจะทำให้เธอเห็นเหมือนได้เกิดใหม่เลยแหละ หรือแปลง่ายๆก็คือกูไม่เอามึงละจ้านางผู้หญิงนิสัยเสียเตือนก็ไม่ฟัง ถ้าฟังกูตั้งแต่แรกนะชีวิตมึงก็เหมือนได้เกิดใหม่ แต่ตอนนี้เป็นที่ปากชาวบ้านเขาไปหมดแล้วย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ แล้วกูก็ดีใจมากค่ะที่ตัดสินใจทิ้งมึงไม่โง่กลับไปถามไถ่ให้เสียเวลา ไม่มานั่งหยอดความหวานให้หรอกนะคะ ชีวิตมีอะไรให้ทำอีกเยอะ อันนี้จอกๆเขาแปลมาประมาณนี้อาจจึงจริง ต่อมาค่ะเพจ Low Cost Cosplay นะคะ โอ้โห พี่เขามาไวมากแม่ ด้วยการแปลงโฉมเป็นน้องลิซ่าดั่งชนี้แหละนะคะหลายภาพไม่ต้องเพราะว่าสกรีนด้วยเมจิกแล้วหนึ่งวาดด้วยเมจิกแล้วหนึ่งและล่าสุดค่ะก็ต้องใช้คำว่าเริ่มเลยเริ่มมีคนแห่ cover เลยนะคะอันนี้แต่งตัวเป็นเรแล้วก็ใช้เพลง BORN AGAIN ค่ะบอกว่าหลังฟังเพลงดู MV BORN AGAIN ก็กลายเป็นแบบนี้เลยจ้าเลิศมากๆ
To be born again, baby, to be born again. You try just a little more.
และก็ตอนนี้นะคะไวรัลกำลังมาค่ะอันนี้หมอเด็กนะคะมารับช่วงต่อเลยค่ะเดินด้วยจริตแม่สาว BORN AGAIN นะคะจริตหมอเด็กเดินตามรับเด็กตอนเที่ยงคืน9นาทีนะคะเกิดแตกกับเวนตูว่าอย่างนั้นน่ารักมากๆ
You try just a little more time, so what I make you
และก็นี่คือ react ของคุณตูนฮิวีค่ะ react BORN AGAIN ของน้องลิซ่าได้อย่างจึ้งปังจริงๆ
ว่า BORN Again MV release สวัสดีแก มามามาดูพร้อมกัน
และตอนนี้นะคะ BORN AGAIN ก็คือเสิร์ฟการเดินแบบนี้ทั่วราชอาณาจักรค่ะห้ามพลาดเลยนะคะแม่ๆคนไหนที่ทำคอนเทนต์แล้วก็
If you try just a little more time, so what I make you
ต่อมาค่ะคอมเมนต์นี้นะคะแฟนคลับเขาแปลมาก็คือเขาบอกว่าถึงลิซ่านะคะฉันแค่อยากจะใช้เวลาสักครู่เพื่อแสดงความขอบคุณและก็ชื่นชมอย่างสุดซึ้งต่อการทำงานหนักความมุ่งมั่นและความหลงใหลในดนตรีของคุณมันไม่เคยถูกมองข้ามเลยโอ้น่ารักมากมายค่ะต่อมาค่ะพี่เขาบอกว่าทุกครั้งที่คุณปล่อยเพลงใหม่ออกมามันเหมือนของขวัญสำหรับพวกเราทุกคนที่รักและสนับสนุนคุณเพลงล่าสุดของคุณนั้นยอดเยี่ยมมากตั้งแต่เนื้อเพลงไปจนถึงทำนองทุกอย่างสมบูรณ์แบบมากคุณสามารถนำเสนอสิ่งที่สดใหม่และก็น่าตื่นเต้นได้เสมอนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณพิเศษในฐานะศิลปินค่ะเพลงของคุณไม่ใช่แค่สิ่งที่เราฟังแต่เป็นสิ่งที่เรารู้สึกวิธีที่คุณทุ่มเททั้งหัวใจและก็จิตวิญญาณให้กับการแสดงทุกครั้งนั้นสร้างแรงบันดาลใจได้อย่างแท้จริงการเฝ้าดูคุณเติบโตขึ้นในฐานะศิลปินและเห็นว่าคุณทุ่มเทมากแค่ไหนในสิ่งที่คุณทำทำให้ฉันภูมิใจมากขึ้นที่ได้เป็นแฟนคลับของคุณนะคะขอบคุณที่ทำงานหนักเสมอเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดแก่เราคุณสมควรได้รับความรักและก็ความสำเร็จทั้งหมดในโลกนี้เพราะคุณไม่เหมือนใครจริงๆไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นฉันจะสนับสนุนคุณเสมอและฉันแทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นว่าคุณจะทำอะไรต่อไปส่งความรักและกำลังใจทั้งหมดให้คุณโอ้โห ได้ฟังแล้วก็ขนลุกมากๆเลยเพื่อนๆนี่คือหนึ่งในแฟนคลับนะคะที่ได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของน้องลิซ่านั่นเองคือจึ้งแหงค่ะหญิงได้อ่านแล้วน้ำตาจีไหลน้องลิซ่าทำดีทำถึงแล้วก็ทุกคนภาคภูมิใจจริงๆค่ะอันนี้เป็นคุณมิกเฉลิมศรีนะคะเล่นแผ่นเสียง BORN AGAIN ของน้องลิซ่าด้วยจึ้งเวอร์
If you try just a little more time, so what I make you.